เราจะแยกเป็นสองกลุ่ม แล้วก็ให้สลับกันตี ใครเข้าช่องก่อนก็ให้ถามคำถามอีกฝ่ายได้นะ
เฉียนทงข้าทำก่อน อ๋อนี่ขอถามหน่อยลูกบ๊วยคุณชายจี้เป็นยังไงบ้าง
เออ เออ <laughs> ดีค่ะ แล้วก็หล่อด้วย
<laughs> หล่อนะ
<laughs>
นี่
ว้าย โอ๊ย
ฮะ
อ้าว
เออ นี่นี่นี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ขอโทษนะลูกบ๊วย
ดูแลกันยังไงเนี่ย
ขอโทษจริงๆ
นี่เป็นไงบ้างอะ
เออไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ข้าไม่เป็นไร
เอองั้นข้าพาเจ้าไปพักก่อนนะ
ค่ะ
ขอโทษนะ
นี่ ใจเจ้าเต้นแรงไหม
เออจะว่าเต้นก็ไม่เต้นมันก็พูดยากอยู่นะข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงได้ไปหลงรักลูกเศรษฐีคนนั้นได้
ก็เขาหล่อไง
แล้วข้าไม่หล่อเหรอ
เขาใจดีด้วย
แล้วข้าไม่ดีงั้นเหรอ
เขารวยนะ
ข้าก็รวย
จริงด้วยสิ
ถึงแม้ข้าจะไม่รวยเท่าเขาแต่ข้าก็เป็นลูกเถ้าแก่ร้านอีลู่จั่นทำไมถึงเลือกเขาแล้วไม่เลือกคนหล่อๆอย่างข้าบ้างล่ะฮะดูดีๆสิ
ก็เพราะความรักยังไงล่ะ
ก็คงจะจริงนะ
จริงๆคุยอะไรกันอยู่
อ๋อเปล่าเปล่าเรากำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาไม้ลงมายังไงจะได้เล่นต่อ
ลูกบ๊วยขาแพลงไม่เล่นแล้วกลับกันเถอะ
อ๋อได้งั้นข้าไปหยิบไม้ลงมาก่อนนะ
อ๋อ
เอาลงมาแล้ว
เอ๊ะ คุณชายจี้ ถุงเงินของท่าน
เฮ้ยทำไงดีถุงเงินที่คนรักคนแรกทำให้เลยนะเนี่ยโถ่เฮ้ย
<laughs> รักแรกงั้นเหรอทำไมถึงไม่มีใครรู้เลยล่ะ
เออใช่
กลัวเจ้าอิจฉาสิ
คุณชายจี้ เดี๋ยวข้าเย็บให้
ได้ขอบคุณ
เฮ้ยเจ้านี่ช่างน่ารักจริงๆนี่ไปเถอะ คุณชายจี้ช่วยพยุงลูกบ๊วยหน่อยไปกันเถอะ
อ๋อ ไปเถอะ
อืม
ระวังนะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินถึงบ้านรีบเย็บให้หน่อยนะ
อืม ได้ ข้าจะรีบทำให้เลย
อ๋อขอบคุณขอบคุณ
ลูกบ๊วย
คะผู้หญิงน้อย
นั่งสิ
ค่ะ
เย็บถุงเงินเหรอ
ใช่ค่ะ
เจ้านี่น่ารักจริงๆคิดยังไงถึงไปอาสาช่วยเขาเย็บล่ะ
ข้าทำให้เฉยๆ
งั้นข้าขอถามหน่อยนะ เจ้าว่าคุณชายจี้เป็นไงบ้าง
อืม
แล้วเจ้าชอบเขาไหม
เออ ฮูหยินน้อย นายน้อยอยากให้ข้าแต่งงานเหรอคะ
อ๋อแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงนะเราจะเลือกคนดีๆให้คุณชายจี้นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ไม่ใช่ความคิดของฮูหยินน้อยเหรอคะ
โถ่เอ้ยเราทุกคนต่างก็อยากให้เจ้าได้คนดีแต่ก็อยู่ที่ใจของเจ้านะ
แล้วทำไมฮูหยินน้อย ถึงได้ถามคำถามแบบนี้ เออจะให้ข้าตอบยังไง